หน้าที่แทนหลายๆคนแบบอุ๊ยน่ารักจัง
ใช่ค่ะ
เออน่ารักจัง
เลย
อืม
<coughs> ขอบคุณ
คุยกันยังไงบ้างคะ
ขอบคุณพี่แบร์ค่ะ
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะก็จริงๆครั้งนี้ก็เป็นรอบที่สองที่ติด
อืม อืม
ค่ะ
โควิดค่ะ
อืมพี่ณเดชน์บอกว่าหนูแบบเบื่อมากเหงามากอยากออกมาจากห้องอืม
ค่ะก็จริงเป็นน้อยกว่าครั้งแรกเยอะเลยค่ะก็เลย
อืม
อืม
แบบ ไม่รู้ว่าจะทำอะไร <laughs> อยู่ที่บ้านเฉยๆ
เรา เราได้อ่านเราได้ดูสัมภาษณ์ไหมคะเขาบอกว่าแบบถึงแม้แบบไม่นี่ก็คิดถึงไม่มีโควิดเขาก็คิดถึงเราตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แหมปากหวานเชียวนะ <laughs> ก็ดีค่ะพี่แบร์ได้มาทำงานแทนหนูด้วยค่ะ
อืม
แล้วเราคิดถึงเขาไหมล่ะครับ
อุ้ย
<laughs> ก็คิดถึงอยู่แล้ว
เออ
จริงๆจริงๆพอในช่วงนั้นเนอะมันต้องห่างกันแบบค่อนข้างที่จะแบบอ่ะหลายวันเหมือนกันอะไรเงี้ยอืมเป็นยังไงบ้างพอแบบต้องอยู่ห่าง
ค่ะเป็นอาทิตย์อือฮึ ก็ หนูก็พยายามหาอะไรทำค่ะ
อืม
หนูก็ปลูกต้นไม้
อืม
อ่านบท
อืม
อืม
จริงๆเขาว่ายุ่งมากเลยนะเขามีเวลามาคิดถึงหนูตอนไหน
เหรอ เออ
<laughs> ก็คือเขาก็มีอะไรที่เขาต้องทำอยู่แล้วด้วยค่ะอือฮึ
อืมอืมอืม
แล้วเขามีส่งเสบียงหรืออะไรมาให้ไหมครับแบบ
เอ่อ ไม่ค่ะเพราะว่าหนูมีเวลาเยอะมากหนูทำอาหารเองค่ะ
อ๋อเหรอ
อือฮะ
ทำแซลมอนนอร์เวย์ไหมครับโอ้ไม่ใช่
ใช่สิ
เออ
เออ
ดีดีรู้สึกดีเลย
เออ
อืม
อ่ะแล้วรอบนี้ไม่ได้แบบหนักเท่ารอบแรกเนาะ
<laughs> ไม่ค่ะไม่ได้หนักมากค่ะ
อืมตอนนี้ก็คือหายดีแล้ว
หายดี
ทำงานได้
ทำงานเต็มที่ค่ะ
อืมอืมจริงๆต้องกลับมารับงานที่มันถูกเลื่อนไปเยอะไหมคะ
อืม
อย่างงานนี้เป็นต้นนะคะ <laughs> ค่ะก็ทยอย
อืมอืม อืม
ทยอยอยู่ค่ะแต่บางงานที่พี่เหมือนงานที่พี่แบร์ไปแทนก็ไปแทนเรียบร้อยแล้วอะไร
อ่า
อืมอย่างงานที่ไปแทนคนแอบกระซิบถามว่าอุ๊ยมันเปลี่ยนตัวได้ง่ายได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างเงี้ย ต้องได้เพราะว่าหนูต้องกักตัวค่ะ
อาเพราะว่าค่าตัวคือมันเท่ากันหรือว่ายังไงคะ
อ๋อไม่รู้จริงๆอันงานนั้นเป็นงานพรีเซนเตอร์ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะก็เลย
อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่แบร์ที่แบบ
อ่า
ไปแทน
เออ
แสดงว่าอาจจะไปให้แทนเลยโดยแบบไม่ได้มีแบบค่าใช้จ่ายตรงนี้
ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่รู้ไม่ได้คุยเป็นรายละเอียดอะไร
อืม อืม
อืม
ค่ะอือฮึ
อืม
ได้ฝากพี่แบร์อะไรไปไหมคะวันนั้นที่ไปที่เขาไปแทน
ไม่
ไม่ได้บอกอะไรเขาไปเลยเหรอว่าแบบว่า
ไม่ได้บอกอะไร
เหรอ
ก็บอกว่า have fun เฉยๆแล้วก็ขอบคุณ
ไม่ฟัง
เออ
ค่ะที่คุณเขาว่างพอดีไปแทนได้ค่ะ
อืม
เออ
เพื่อแฟนทำได้ทุกอย่าง <laughs> เกิดเลย
เออเลิกรักแล้วเลิกรักแล้ว
<laughs> อ่ะอย่างล่าสุดไง
เอออย่างล่าสุดในรายการอืม
สามแซ่บ
<laughs> ค่ะ
พี่แบร์บอกว่าเออคนนี้แหละ
อืม
คนนี้แหละแหละ
คนนี้แหละคือเจ้าสาวของผม
เจ้าสาว
เออ เราตอนนั้นที่เรา react ออกมาเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ ก็รู้สึกแบบนิ้วชาๆอยู่ <laughs> ก็โอเคค่ะ
เออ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 
อืม
แบบเหงื่อแตกดีค่ะ
เป็นคำพูด
น่ารัก
มันเป็นคำพูดที่ได้ยินบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยเลยแบบหนูก็แบบอู้พี่แบร์ใจจังอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ my god นะตอนนั้นก็ โอ้ my god
โอ้ my god เลย
ค่ะ Oh my god
จนแซวว่าเขินตัวม้วนเลย
เอาจริงๆอ่ะเหมือนภาพตัดอะหนูจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าหนูทำอะไรไปบ้าง
อืม
อืม
แต่ว่าก็ดีค่ะดีดีค่ะ
ซึ่งการที่ผู้ชายคนหนึ่งพูดออกสื่อแบบนี้แสดงว่าเขามั่นใจมากๆแล้วเหมือนกันนะย่า
หนู ในความคิดย่ารู้สึกว่าเราค่อนข้างแบบว่าอยู่ในหน้าเดียวกันมากๆค่ะก็แบบนี่คือความหวังในอนาคตของทั้งคู่อือฮึ
อืมอืมอย่าง
แสดงว่ามันก็ใกล้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันแบบ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กดดันนะ
เออเสียงดังเสียงดัง
<laughs> ไม่ได้กดดันนะแบบ
อืม
จริงๆอยากมีเวลาว่างทั้งคู่ค่ะแบบถ้าขอไปแล้วแต่งเลยแต่ไม่มีเวลาให้กันก็ยังแบบรอให้มีเวลาให้กันจริงๆดีกว่าอะไรอย่าง
อืม
คือณตอนนี้คือรอเคลียร์งานอยู่ใช่ไหม
เงี้ย ไม่รู้เขายังไม่ได้ขอหนูเลยนะ
เออ เขาเตรียมตัวอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ต้องไปถามพี่แบร์ค่ะ
อื
เออ
แต่เราก็แต่ย่าแต่งตัวสวยรอทุกวัน
ม
ทุกวันเลย
แล้วใช่ไหมเอ่ย
ดูเสื้อผ้าตลอดเลย
เออ
เผื่อไปเที่ยวจะได้รีบ pre-order ไว้ก่อนนี้
เออ โทนสีไหนดีคะย่า
โอ้ยอะไรก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ
ขอให้เจ้าบ่าวเป็น
เขายังไม่ได้ขอหนูเลย
เอาเตรียมตัวไงเตรียมตัวไงว่าโทนสีอะไรเสื้อผ้าแบบ ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
สีไม่เน้นค่ะขอให้เราสวยแบบเข้ากับตัวเราแค่นั้น
อืม
แต่ว่าเราก็โจทย์แรงอยู่นะว่าถ้าเกิดมีงานแต่งต้องนอร์เวย์เนาะ
คือขอ
มันคือแค่ความฝันเฉยๆค่ะ
อืม
เอาจริงๆแบบลงลึกขนาดนั้นเรายังไม่เคยคุยกันเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่แบบลงลึกแบบที่ไหนอะไรไม่เคยคุยกันเลย
แต่อันนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เราพูดว่าเออถ้าเกิดมีความฝันว่าเอออยากที่จะไปที่นั่นนะถ้าเกิดจัดงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็เหมือนแบบตอนที่ไปเที่ยวก็จะชี้ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบไม่ได้ยังไม่เคยคุยกันว่าต้องที่นี่บลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งจริงๆคิดว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมย่าเพราะว่า โอกาสจะไปจัดที่นู่น
<laughs> ไม่รู้
เออ
ถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ที่แบบมีอายุมากๆเขาก็ไม่อยากเดินทางกันมาไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม จริงๆเราว่าพี่แบบเขาจะเป็นคนที่ทำให้เราได้ไหมกับเรื่องแบบประเภทนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราขอ
โอ้โหพูด
จากอะไรเงิน
ก็
จากอะไรแล้ว
ได้เนาะ
จากอะไรแล้ว
เอาจริงๆหนูว่าหนูชิล
อืม
อืม
แบบจริงๆอะไรก็ได้ค่ะ
อืม
แค่ ถ้าเป็นไปได้ก็ดี
เออหรืออาจจะแต่งที่หาไปฉลองหรือไป
อ่า
อีกสักรอบหนึ่งที่นู่น
ไม่รู้ค่ะ เราแบบ เรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลย
อืมอืม
อืม
อืม
เดี๋ยวพี่แบบฟังต้องตกใจกดดันอีก
ย่าคิดว่าถ้าเกิดมีการขอแต่งงานกันจริงๆจะขอที่ไทยหรือว่าต่างประเทศคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
ไม่รู้เลย
อยากให้ขอที่ไหนคะ
อืม
ไม่ได้ที่ไหนก็ได้ค่ะมันต้องขึ้นอยู่กับผู้ต้องอันนี้คือเป็นแบบให้เป็นจินตนาการ
อืม
อ่า
ของพี่แบร์ไป
คือขอแค่เป็นเขาขอก็พอ
ค่ะ
พี่แบร์มีชวนไปทริปต่างประเทศที่ไหนบ้างหรือยัง
อืม
อืม ยังค่ะเพราะว่าปีนี้มันจะจบลงแล้วอ่ะมันใกล้จะ
อืมอืมอืม
หมดปีแล้วปี
อืม
ระวัง
หน้ายังไม่ได้ plan อะไรกันเลยค่ะ
ระวังเขาจะชวนไปนอร์เวย์นะ
อืม
อ่า
อย่างปีหน้า
นอร์เวย์ก็ต้องเตรียม
เออ
เราเริ่มเบรกงานหรือยังคะเริ่มแบบเพลาๆงานคุยกับคุณแม่ยัง
อืม ไม่นะ
ยังพับอยู่
ก็ทำงานแบบเต็มเอียดอยู่พอสมควรนะคะ
อืม
อืมอืม
แสดงว่า
เขาแอบมีพิรุธบ้างไหมแบบแอบพูดกับหมากคิมอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะเอาจริงๆอ่ะตั้งแต่หนูเริ่มพูดว่าพี่แบร์ทำแบบเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเนียนอ่ะโอ้เดี๋ยวนี้เนียนมากเลย <laughs> เหมือนได้พัฒนาตัวเองในการแบบว่าแบบ
อืม
plan อะไรได้โดยที่ไม่ต้องบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่เหมือนใจเขาก็อยากให้มันถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกันนะ
ค่ะ ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น หนูไม่กดดัน
อืม
แล้วแต่พี่แบร์เลย
อืม
อ่
เออ
อืม
า
ก็แสดงว่าเรานี้เราก็มีความพร้อมในพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมย่า
เออ
ในเรื่องนี้
มันคือภาพในอนาคตที่อยากได้ทั้งคู่
อ๋อ
อืม
อืม
อือหือ
จริงๆเรากดดันไหมหลายคนก็คาดหวังกับงานแต่งเราเนาะ
<laughs>
บอกว่าจะเป็นประวัติศาสตร์เป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันที่
ก็
เออวาระแห่งชาติ
พี่ชมพู่บอก
เออ
<laughs> นิดหน่อยค่ะ
อืม
แต่ก็เชื่อว่ามันจะต้องเต็มไปด้วยความสุขค่ะ
อ่า
อืม
อืม
ย่าอยากให้มันใหญ่ขนาดไหนอะย่าพอเป็นแบบณเดชน์ญาญ่าแต่งงานกันมันก็จะดูแบบ
อืม
I don't know ไม่รู้เลย
เออ
เรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลย
เออ
อืม
<laughs> แบบเราแบบ เออแบบเรื่องสเก็ตมันยัง
อืม
ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ที่ได้ใครนะว่า
แบบยัง
เออ
เดี๋ยววันนี้คงได้คุยกันแล้วแหละ
เออวันนี้กลับไปคุยเลยนะ
เออได้คุยกันเลยเหรอ
<laughs> ก็คงต้องบอกเขาว่า
แล้วเดี๋ยวงานหน้าค่อยถามพี่แบร์อีกทีหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่เขาก็มั่นใจว่าเราเป็นเจ้าสาวของเขาอย่างเงี้ยครับแล้วเรามั่นใจว่าเขาเป็นเจ้าบ่าวของเราไหมอะไรเงี้ยเออพูดให้เขามั่นใจหน่อย
Yeah, of course.
เออ
แน่นอน
เออ
แต่ไม่ได้โอ๊ยไม่ได้กดดันนะ
เออ
อืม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 
อายะย้อนกลับไปวันนั้นวันที่ถ่ายรายการกันพี่หนุ่มกรรชัยเองเขาก็แบบ
ค่ะ พี่หนุ่มร้องไ
เออน้ำตาไหลน
เออร้องไห้ไปกับ
ห้
ะ
ความรักของเรา
จริงๆเหมือนแบบเจอพี่หนุ่มมาตั้งแต่เรายังแบบ
อืม
like เหมือนแบบเริ่มจีบๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อื
ค่ะก็เลยแบบ
ม
หนูก็ประทับใจหนูก็รู้สึกแบบอ๋อ
เออ
so sweet ค่ะ
เออเออจริงๆได้ถามเขาไหมว่าเฮ้ยทำไมพี่ถึงร้องไห้ให้หนูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่รู้พี่หนุ่มก็บอกว่าเขาก็งงตัวเองเหมือนกันค่ะแต่เหมือนแบบอย่างที่บอกค่ะคือแบบเจอพี่หนุ่มตั้งแต่เราแบบ
อืม อืมอืมอืม
เริ่มจีบจีบกันตอนแรกยังไม่ได้เป็นแฟนกันด้วยซ้ำพี่หนุ่มน่าจะดีใจละมั้งที่แบบ
อืม อืม อืม
อืม
เราแบบ ในรอบ10 ปีที่เรารู้จักกันเราไม่เคยพูดแบบ
อืม
อืม
ขนาดนี้ในรายการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามีคนพร้อม support พร้อมที่จะเจอวันสำคัญวันนั้นอยู่เยอะด้วยเหมือนกัน
ดีใจมากเลยค่ะเนี่ยขนลุกอะ
<laughs>
<laughs> ก็ดีค่ะ happy ค่ะ แต่เขายังไม่ได้ขอหนูนะ
เออ
ย่าย้ำหลายรอบนะเออย่าย้ำหลาย
ไม่ได้
เพราะ
รอบนะเออ
ว่าตอนนี้หนูไปไหนทุกคนยินดีกับหนูไปหมดเลยค่ะ
เพราะทุกคนก็จะบอกว่าอ้าวยาย่าแต่งวันไหนผู้ใหญ่
เออ
เออ
ก็ถามกันหมดเลยนะ
<laughs> อารมณ์ประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ยาย่าค่ะแม่แม่ว่าไงบ้างคะ
อืม
แม่ชิวนะโอ้ยแม่เดินหนีใหญ่เลย
แม่หลบ แล้วแม่หลบแล้ว
แม่ชิวค่ะแม่จริงๆแม่ก็เป็น
อืม
คนที่อยู่เคียงข้างใน
ทุกช่วงเวลาอืม
relationship ของเรามาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะก็แม่ก็รักพี่แบร์อยู่แล้วอ่ะก็
ความสัมพันธ์ อืม
พี่แบร์มีการคุยแอบกระซิบกับแม่ปลาหรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่รู้อันนี้หนูไม่รู้ค่ะ
เฮ้ย
อืม
ต้องไปถามแม่
ต้องไปสัมภาษณ์แม่ปา
แม่เลิกรักแล้วนะ <laughs>
แม่ แม่กดดันกว่า
ไม่แต่พวกเราจะมี system ที่เหมือนแบบถ้ามีอะไรเราจะคุยกันก่อนค่ะก็ถ้าพี่แบร์จะคุยกับแม่เขาก็คงคุยกับหนู
อืม
ต้องมาผ่านหนูก่อนอืม
ก่อนใช่ค่ะอือฮึ
อืม
อ่ะอย่างล่าสุดอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนาะไปกฐินกันมาแล้ว
ทำบุญกฐิน
ค่ะ
ได้สร้างสะพานตรงนั้นเรียบร้อยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะก็ ยอดที่ได้มาค่ะ4 ล้านนิดๆอะค่ะ
อืม
ก็คืองบพอดีเลย
อืมอืม
กับที่พระอาจารย์ต้องการในการทำสะพานค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้คือเป็นการมอบเขาเรียกว่ามอบให้ทางวัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะตั้งแต่วันกฐินค่ะเหมือนจะเกิน4
อืม อืมอืม
ล้านนิดนึงค่ะแต่ว่าแบบงบที่ต้องการใช้จริงๆ
ที่ทางสภา
อืมอืม
ใช่ค่ะคือประมาณนั้นค่ะ
อ่ะแล้วหลังจากนี้เราต้องมีการไปดูเรื่อยๆไหมคะว่าเอ้ยจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่หรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องติดตามไหม
จริงๆ กละย่ากับพี่แบร์ไปวัดของวัด อยู่
วัดสักอย่าง
ที่ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา
อ่า
วัด หนองลี
วัดหนองลี
ถูกปะคะ
ถูก
อืม
วัดหนองลีค่ะใช่ค่ะก็ไปกันบ่อยอยู่แล้วค่ะก็น่าจะแวะไปดูได้ค่ะ
อืม
อ
ใกล้ค่ะอือฮึ
ทางวัดยังต้องการแบบเออช่วยอะไรอะไรไหมคะทางวัดเองอะไรเงี้ยญาญ่า
ืม
ไม่น่าค่ะไม่น่าค่ะน่าจะแบบพอดีเลยก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ร่วมบุญด้วยค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบเป็นสะพานบุญแล้วแบบสร้างสะพานให้กับชาวบ้านได้สัญจรด้วย
อืม
ก็ดีใจค่ะจริงๆต้องยกให้พี่แบร์เป็นแบบสะพานบุญที่ใหญ่สุดเพราะว่าเขาเป็นคนชวนหนูอีกทีค่ะก็ ดีใจค่ะเป็นวัดที่แบบพวกเราไปกันบ่อยด้วย
อืมอ่ะค่ะโอเค
โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
อายะ